สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำสี่ประตูตัวเตี้ยรุ่นยอดนิยม รุ่นที่มีการจัดแคมเปญลดราคาพิเศษนะครับ จาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น สองจุดสี่ อี ตัวรองท็อปนะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา นะครับ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กทนี้ รถสวยๆนะครับ คันนี้นะ กทสวยด้วย หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ สามไก่ม้า หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะ มาดูด้านข้างก่อน เป็นแบบมีแคลิบอยนะ ทรงเก๋ง นะครับ ทรงเก๋งจดเล่มให้เรียบร้อยนะครับผม มาดูรอบๆคันก่อนนะครับ นี่เลย สวยงามนะ สวยงาม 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 มา ไปลองดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันก่อนนะ อ่ะ ดูห้องเครื่องก่อนเลยอ่ะ ห้องเครื่องก็สวยนะ ห้องเครื่องสวยอยู่ นะครับ ไม่ได้เป็นสนิมนะ ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมนะ นี่ก็สวยอยู่ ปั๊มลง ปั๊มลม เบรก เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ อ่ะ ดู อึ๊บ อยู่ไหนเอ่ย โลโก้ตัวปั๊มโตโยต้านะ นี่ อยู่นี่นะ ตัวปั๊มโตโยต้านะครับ น็อตฝากระโปรงก็สวยนะ ด้านใน ตัว อาร์ นะครับ ชัดเจนนะ ด้านในนะ ชัดเจนนะ แก้มขวาสวยงามนะครับ คานเดิมๆสวยๆนะ คานสีด้านๆนี่คือปกตินะ ปกติ แล้วก็ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัว สาม อาร์ เนี่ยมันจะมันจะหลบอยู่เดี๋ยว ให้ดู มันมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี้ยครับ เนี่ยนี่นี่ สาม อาร์ เดิมๆนะ นี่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  อาร์ เห็นละ นะ สวยงามเนี่ย ตรงนี้แห้งๆเลยเดิมๆนะ ตัว อาร์ ชัดเจนนะครับผมตัวนี้นะ กลมๆคมๆเหมือนเดิมนะครับ ครบๆนะ สติ๊กเกอร์ครบๆสวยงามนะ ตัว L ชัดเจนนะครับ คานเดิมๆแห้งๆ อึ๊บมา แก้มซ้ายก็สวยนะครับ น็อต ฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งไม่แกะไม่แคะเลยนะครับ ตัว L นะชัดเจนนะ สวยงามแห้งๆเลยห้องเครื่องนะครับ อ่ะ ดู เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ นิ่งเลยเนี่ย สีแต้มจากโรงงานเนี่ย ตัวหม้อน้ำดูครับ เดิมเดิมเดิมเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะ เห็นไหมครับ สีแต้มๆจากโรงงาน ไม่เป็นสนิมนะครับ นี่สวยงามนะ คานเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับ ฝาเดิมไหมอ่ะ สติกเกอร์สวยๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คสวยงามนะ หน้าเดิมๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามครับคันนี้มา ปึ๊บมา ยางเป็นยางอขอบ สิบ ห้า นิ้วนะครับ ของยี่ห้อไฟสโตนนะครับผม ปี ยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สามสิบ นะครับ ก็ดอกยังหนาอยู่นะ ดอกยังหนาอยู่นะครับ สวยอยู่สวยอยู่นะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ ก็ภายในมาตรฐานเลย ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้าแผงข้างเป็นผ้าเช่นกันนะ ยังไม่มีการเก็บงานนะครับ คันนี้ยังไม่เก็บงานนะ รถเพิ่งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ โอ้ผ้าหลังคาสักหลาดสวยมากนะ สวยๆเลย นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้มาตรฐานเหมือนเดิมอ่ะลองกดปรับเข้าให้อ่าเป็นโหมดบลูทูธอ่ะอ่ะ
ซี บี ซี นี้ค่ะรองรับการแจ้งเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วมเกิดพายุแผ่นดินไหวนะคะหรือว่าการแจ้งเตือน
นี่นะ ช่องเสียบ ยูเอส บีนะครับ เอ ยู เอ็กซ์สามจุดห้ามิล นะครับ ปิดก่อน ปั๊บ แมนนวลนะครับ อันนี้เป็นแบบแมนนวลมือหมุนนะครับ มีโหมดประหยัด Eco โหมด Power Mode นะ อยากแรงก็จัดไป เก๊ะเปิดได้ สองชั้นนะครับ อ่ะ มาตรฐานเลยนะครับ อืม มา ดูต่อ สวยงามสวยงามนะครับผม แล้วก็มีตัวแท็กนี้ด้วยนะ ที่เข้าศูนย์ต่อไป มองไม่ค่อยชัดมาทำดูก่อน อ่ะ ลองดูสิ นี่นะ มันจางละ เช็คประวัติเข้าศูนย์ต่อไปคือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ มันอาจจะจางๆหน่อย เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับผม แต่ว่ารถคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะ ยังไม่ถึงรอบเช็คระยะนะครับผม อ่ะ อ่ะแซมให้ดูซอกก่อน สวยนะ ซอกสวยๆเลยนะ สวยงามนะครับ ซอกสวยๆ ลองแงะก็ได้อ่ะ สวยงามนะครับ สวยงาม มา ข้างหลังก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ อ่ะ ลองแงะเช่นกัน นี่นะ สวยงามอยู่ครบๆเลย มา ในส่วนของคัสซีนะครับ ยังไม่เป็นสนิมนะ คัสซียังไม่เป็นสนิมนะ สวยงามนะ คัสซียังไม่เป็นสนิมนะครับผม เป็นตัวมีแครี่บอยทรงเก๋งนะครับ ลองเปิดดูซิ บาบเข้าให้ อ่ะ นี่นะ มีรอยเลอะเล็กน้อยนะครับเก็บงงเก็บงานให้ได้ไม่มีปัญหานะครับ นี่ ด้านท้ายก็เดิมๆนะอันนี้ชัดเจนนะครับอยู่ครบๆเลยชัดเจนสีแต้มเติมเนี่ยอยู่ครบๆนะ ตัวนี้ สี่ แอล ชัดเจนเช่นกันนะครับผม ดูซอกซอกหน่อย สวยๆเลย นะ นี่นะไล่ดูไล่ดู สี่ อาร์ ก็ชัดๆนะสีตรงสีแต้ม เม็ดอาร์คสวยงามนะครับ อัพ มา ลองก้มดูในส่วนของพวกแหนบก่อนอ่าเห็นไหมครับไม่เป็นสนิมนะยังไม่เป็นสนิมนะครับผม ล้ออะไรก็อยู่ครบๆนะครับ มา นี่ ท่อไอเสียสวยๆ นะครับยังไม่เป็นสนิมนะ ดู นี่นะครับชัสซี สวยงามสวยงามนะครับ อีกฝั่งคนนั่งคนนั่งขวามั่งนี่นะสวยงาม มา อ่ะ สติกเกอร์นะครับเรียบๆเนียนๆนะครับ ไม่มีรอยถลอกของหัวน็อตนะครับสวยงามมาคันนี้ได้กุญแจหนึ่งดอกนะ เดี๋ยวแซมลองเช็คก่อนว่าจะมีอีกดอกหนึ่งเก็บเอาไว้หรือเปล่านะแต่ว่าเบื้องต้นมีหนึ่งดอกนะกุญแจแคลิบอยสองดอก กุญแจล็อกยางอะไหล่นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ อ่าอันนี้มันมัวๆหน่อยไม่เป็นไรครับ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ เล่มก็ลงเล่มให้เรียบร้อยครับผมนั่งสอนตอนท้ายมีหลังคานะปีสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผมแผงข้างก็กระจกไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม พับไฟฟ้านะพับไฟฟ้าป้าบเขาให้ เซ็นทรัลล็อกนะอันนี้เซ็นทรัลล็อกนะครับผม สวยๆสวยๆนะ ก็ลองดูนะครับใครสนใจก็ถือว่าไม่ไม่เยอะนะ เจ็ดหมื่นสองพัน ราคาสามเจ็ดเก้านะกทสวยๆด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาหรือแคปหน้าจอกทนี้ได้เลยนะแซมถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วนะครับใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลยศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองไปแล้วสวัสดีครับผม